เดี๋ยวผมอัดย้อนหลังก่อนนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อเป็นหลักฐานในการที่เราเล่นเองเนาะ เออเพราะว่าเวลาลง YouTube จะได้ไม่โดนลิขสิทธิ์ด้วย เดี๋ยวขอรออีกคลิปหนึ่งนะครับผม พอเป็นพิธีนะครับผมพอเป็นพิธี อัดย้อนหลังเพื่อเพื่อเป็นหลักฐานนะว่าเราไม่ได้เล่นมาโครนะครับเพราะเราก็ยังสลับจอกดมากดสกง skill อยู่เลย พอโดนบูลลี่เยอะมากเรื่องอันนี้เรื่องการเล่นของผมเล่นเหมือนมาโครสไตล์มาโคร โอ้โหทำไมถึงรู้ว่าผมมาโครถามก่อนดิ หรือว่าใช้เหมือนกันฮะ เออ ถ้าเราเล่นเดินกรีดอย่างเดียวเนี่ย จะงองแงหรือเปล่า อันนี้แหละครับผมหัวใจหลักก็คือว่าการเล่นแล้วคืออย่างหนึ่งคือคุณรู้ได้ไงว่าเครื่องเขามีอะไร เอออย่างเช่นบางคนเล่นตัด motion อ่ะเราเห็นได้ชัดเจนนะครับผมเพราะเรามาทำภาพ slow ดูนะครับว่ามาโครหรือโปรนะครับนั่นคือโปรแกรมช่วยเล่นนะตัด motion ตัด delay ของทุกคนนั่นคือการเอาเปรียบผู้เล่นทั่วไปนะครับ แต่บางทีเราก็ไม่สามารถช่วยเหลือได้หรือว่าแก้ไขได้นะเพราะว่าผู้เล่นแต่ละคนก็ชอบเอาเปรียบแหละ เพราะเด็กไทยมันจะเป็นอย่างนี้ครับผมชอบเอาชนะ แต่ขี้โกงแบบไหนก็ได้ ก็เหมือนกันครับผมในเรื่องฟาร์มเหมือนกันก็อยากเอาชนะก็เป็นลูกอิจฉาต่อไปนะครับเรื่องแจมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่เราเห็นโดนแบนกันไปยกคณะเลยเมื่อวานสามคนสี่คนเนาะ เดี๋ยวจะเปิดไฮไลท์ให้ดูนะครับผมวันนี้ ไฮไลท์ของเมื่อวานนะครับไฮไลท์ของเมื่อวานก็ใครที่จะตามเล่นก็สิบหกคนดูที่อยู่กับเรานะผมก็สามารถทักทายได้นะครับ ห้าสิบหกคนดูเนาะ ช่วงกลางคืน อ่าถือว่าโอเคนะครับผมในช่วงนี้ก็ไม่ได้มาโคเนาะ แต่ก็จะโดนร้องอีกหรือเปล่าไม่สามารถทราบได้ อ่ะ พักคลิปนี้ไปก่อน